คุณบ่เฒ่าก็สิเป็นใบ 20
แม่น เฮาก็ห้อยนำเพิ่น
ห้อย เออ ห้อยนำเพิ่นไป อันคุณของเพิ่น
นี่ขันนี่หยังนี่ ขันกัณฑ์เทศน์ติ ขันกัณฑ์เทศน์ เทศน์เช้านี่แม่นบ่
แม่น
โอ้ เพิ่นกำลังรวมขันกัณฑ์เทศน์ของแม่ขาว
เทศน์
สาธุ สาธุ กัณฑ์เทศน์ให้พระแสดงธรรมตอนเช้า เดี๋ยวแม่ขาวใส่ไว้แล้วก็ แม่ขาวใส่แล้วก็พวกญาติโยมเพิ่นมา เพิ่นก็สิใส่สมทบกัณฑ์เทศน์อีก
เออ
อยู่ไส เอามาเดี๋ยว เอาพาเนื้อซื่อๆ มันสิเป็น
มันหุงใหม่แล้วก็บ่หอมเนี่ยน่ะ
อันนี้หุงแต่
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยความบริสุทธิ์ใจ ข้าพเจ้าขอถวายต่อพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อทนุบำรุงพระ
ไว้มีผู้เดียว โอ้ย มาได้กับว่าบุญ ได้เจ้าของบ่รอดเลยเดี๋ยวนี้
แม่แมวก็มีใบ 500 กับใบ 100 ค่ะ เดี๋ยวสิไปแลกกับแม่ศรีมีแต่
แลกเปลี่ยนใบร้อยคือใบพันคือใบ 20
เงินร้อยเดียวสิมาแลกใบพันเนาะ
บัตรจังหวะอีกตัว
โอ้ นี่แม่หง ตั๋วกันตัวนี้ เอาแม่หง เอา
เอายายจันเอาไปแม่
ตั๋ว
แม่หงมีอยู่ แม่หง
เออ เอา
ตั๋วกันตัวนี้ซั่นดอก
ตั๋วกันตั๋ว อย่าตั๋วแม่เอ้ย
ว่าแต่บ่มีเนาะ
เจ้าก็เอาใบพัน
ลืมมีหยัง
เออ วันนี้ก็จับยกใส่หัวเด้อ อันปักเด้อแม่น้อยเด้อ หมู่ 500 เอาไปปักใบร้อยเด้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว บ่ได้ตั๋วดอก บ่ได้ซอกเบิ่งว่าแต่บ่มี
อันนี้เอาไว้จะซื้อนมออกพรรษา อันนี้เป็นของ
เอาไปเหน็บแม่น้อย
เอาไป
อันนั้น
เงินของกลาง
แตก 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 แตก
อันเงินที่ว่าเพิ่นให้นั่นล่ะเด้อ
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
เออ อันนี้สิซื้อนมออกพรรษาเหลือ 600 กว่าบาท
อันที่ว่า
ซื้อนมถวายพระกับแม่ขาว
หาเอาเข้าไปไว้ดอกเว้ย ว่าแม่นแต่
ฮะ
อันที่ว่าอันต้นอันนี้
เพิ่นบ่ทันแล้วกัน เอ้า ป๊าด บ่ได้